สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Lucky PERSES ครับ
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
สวัสดีครับจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับปาล์ม PERSES นะครับ
สวัสดีครับกฤติน PERSES ครับ
ซึ่งวันนี้พวกเราก็ได้รับบทบาทเป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณหนูพีพีนะครับ
Yeah คุณหนูพีพี
ใช่แล้ว
ครับผม
ปฏิบัติอย่างดีเดินไม่ให้สะดุด
แล้วเป็นไงบ้าง ได้เจอกันยังได้เจอกันแล้วว่าหลังวันทีเมื่อกี้
เจอผ่านผ่านเจอผ่านแต่บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราดูแลคุณเอง
ครับผม
แต่ว่าคนที่คนที่ดูแลนั่งเก้าอี้แล้วคนหนึ่งเป็นไงบ้างฮะ
เป็นบริการสายสายแบบว่าสอดแนมครับ
สอดแนม เราทำงานอยู่ในออฟฟิศสอดส่อง
ใช่ เราเป็นคนละสัดส่วนกันวันนี้
โอเคครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีอีกเพลงหนึ่งที่จะมาเล่นกับทุกคนในวันนี้นะครับผม
ครับผม
ทุกคนพร้อมไหมครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากครับผมที่ได้ทำงานกับน้องพีพีนะครับ แล้วก็ได้มาดูแลปฏิบัติน้องพีพีนะครับ แล้วพวกเราพร้อมดูแลเสมอครับ ได้ใช้งานได้ครับ Happy birthday to you ต่อเลยครับ
ก็เลยเลยบัตรโซเอาแล้ว
อ๋อครับผม
ดีใจมากครับ ก็ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังดูเอ่อ feedback ครับว่าแบบคนแบบต้องการมากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับอืมถ้าเกิดถ้าแบบว่าแฟนคลับไปบิวก็คือจบเปิดแน่ๆผมว่า
ทำให้เขามั่นใจขึ้นได้เลยเขาแบบเขาเปิดแน่นอน
สามารถไปบิวกันได้เลยนะ
ครับผม
รอบนะคะ
อุ้ยถ้ามากันได้อีกสิบรอบก็พร้อมสิบรอบ
ครับ
พร้อมสิบรอบ
เพราะเพื่อนๆผมก็กดไม่ทันเหมือนกัน ผมก็อยากให้มีรอบสองมาก
เราถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมที่แบบว่ามันโซเอาไวมากด้วย
ก็เซอร์ไพรส์
เออแอบตื่นเต้นตอนแรกเราก็คุยกันว่าจะมันจะโซเอาแบบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเมื่อเช้ามันแบบโซเอาไวประมาณชั่วโมงกว่าๆเองมั้งครับก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณทุกคนครับ
เราขึ้นแค่อันดับหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ๆ ใช่ ใช่
รู้
ค้างนานมาก
ค้างนานด้วย นานก็ปล่อยเพลงอีก
รู้ว่า
แต่ว่าช่วงนี้มันออกงานกันทุกวันเนาะ
ครับผม
มันยังไงคะความฮอตนี้
ความฮอตนี้เหรอครับ
ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมทำให้เต็มที่ครับเพื่อ PERSES ของพวกเราแล้วก็เพื่อคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ที่เอ่อนี้ค่ะ
ตรงนี้เอ่อจริงๆไม่ใช่ขาแล้วครับ ตอนนี้มันลามมาอยู่แบบ หน้าแล้ว
มันเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ จริง ๆ ไปหาหมอมาครับผมเป็นเอ่อต่อมน้ำลายอักเสบใช่เหมือนของพี่กิตเลยครับผมไม่รู้ว่าติดกันมาหรือเปล่าเพราะว่าเป็น
ต้องติดต่อใช่ไหม
เป็น
น่าจะติดกันครับ
roommate ตลอดตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมมีภูมิแล้ว
มีภูมิแล้วยังเหลือสองคนได้นะครับ
อ๋อโอเคโอเค
นั่นแหละ ก็ช่วงนี้แบบว่าอาจจะพักผ่อนน้อยด้วยอะไรเงี้ยครับเลยทำให้แบบภูมิตกด้วยแล้วผมก็คือตอนแรกก็พยายามแล้วจริงๆมันเป็นมาประมาณสองสามวันแล้วครับแต่ว่าพยายามจะแบบเฮ้ยเต้นแล้วแต่ว่าเมื่อเช้าแบบตื่นมาแบบอื้อหือมันแบบเจ็บมากแบบคือตอนนี้ผมพูดทุกคนอาจจะรู้สึก
หายไวๆนะเว้ย
ใช่แล้วแต่ว่ามันแปลกๆครับผมหันหน้าก็หันได้ไม่หันก็หันแบบทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
เอาใจช่วย ช่วงนี้ใครจะแกล้ง blocking คือได้เลย
เอออย่าเพิ่ง
อ่ะอย่าเพิ่งแกล้งเลยดีกว่า
เพราะมันจะอักเสบ
เขาจะได้หายไว
ครับผม
มีกำลังใจมาจากที่ไหนแบบวงไหนใครหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
อักษรย่อตอเต่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะมีกำลังใจมีไหม
อ๋อก็ ไม่มีเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆปกติใช่
แต่เขาถามมาแล้ว
เขาถามมา
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอเขาถามมา
ก็เราก็บอกว่าเออก็ เดี๋ยวก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เฮ้ยเลือดสาววายมันแรง
คุณท็อปท็อปอะไรคะ
อะไรนะครับ
ท็อปอะไร
ฮะอ๋อไม่ไม่มีอะไรครับผมคัน
ไม่มีใครครับ
แต่แต่ก็ดูแซวฉ่ำนะจริงๆอ่าเป็นยังไงบ้างมีมีแบบเล่าอะไรให้ออกสื่อให้ฟังได้ไหม
อยู่แล้วครับผมชอบแซว ก็เขาก็น่ารักกันดีครับ เป็นเพื่อนที่ดีน่ารักน่ารักอืมเป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกัน
ครับผม
ก็คิดว่าคอนเสิร์ตนี้ก็น่าจะมีมันมีกำลังใจไปถึงที่ในหอด้วย
ใช่แต่อยากให้เพื่อนๆมาครับ
ใช่
คือเสียดายติดอย่างเดียวเลยแบบว่าเพื่อนๆ T-Pop ไม่ได้มาซักวงเลย
จริงเหรอ
เรื่องจริงครับ เพราะว่าวันนั้นมีงานแบบว่าทุกคนพร้อมใจกันไปทุกที่
เหมือนวันที่
เหมือนเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้
จริงหายไปหมดเลย
เออไปหมดทั้ง
ของที่เราชวนแล้ว
ไม่ได้ชวนด้วยเขามาบอกเองว่าอยากไปมากเปิดวันที่สองได้ไหมทุกคนเจอใครทุกคนบอกทุกวงเขาแบบว่าเปิดวันที่สองได้ไหมอ่ะไปดูอะไรเงี้ยแบบไปดูรอบ run through ได้ไหมผมก็บอกว่าอย่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเต็มเกินแล้ววันจริงพวกเราจะแบบ
ไม่มีแรง
เอ้ยมีแรงอะไรเงี้ยครับอืม
แล้วก็
เอสปะคะเอสเอสเอสเรา T-Pop แล้วจะเป็นใครเอ่ย
นั่นน่ะสิครับ
ว่าไงนะเมย์อะไรนะคะ เป็นใครนะคะ
Happy birthday
ต้อง รอไปดูครับผมเดี๋ยวไม่สนุก
เออ
เราไปชวนใครหรือเปล่าเมย์มีแบบว่าไปชวนใครมาก่อน
ชวนชวนปามาครับผมชวนพี่ชวนญาติชวนมาหมดเลยครับ
ใช่
บ้าน
อ้าวเอามาขึ้นเอามาแบบขึ้นคอนด้วยกัน
ขึ้นคอนด้วยกัน
เป็น guest
ใช่ มามาแบบใช่มายืนคุยด้วยกันเป็น talk session
โอ้
แต่ว่าอาจจะไม่ผ่านค่ายนะปัดตกไป
ครับ
ฝั่งนู้นเขาเชิญครอบครัวแล้วแล้วแล้วปาชวนใครชวน guest เรา
ไม่มีครับ ถ้ามี
นี่ไงโมจิจูเน่
ถ้ามีใกล้ตัวสุดก็โมจิกับจูเน่นี่นะครับเพราะว่าแต่ไม่รู้ว่าจะร้องเพลงได้หรือเปล่า จะอยู่บนเวทีหรือเปล่า อาจจะวิ่งลงเวทีเลยก็ได้
อ่ะเดี๋ยวรอดู
ครับ
จักนะคะ
ผมอยากชวนยายซังกับเอนนี่ขึ้นมามากเลยครับ
โอ้
น่าจะมันเลยแหละ
แต่เราก็คือเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าขวัญใจสาวๆกันอยู่เหมือนกันแล้วก็มีแบบไปคอนเทนต์ฉ่ำๆอยู่อะไรเงี้ยมีชวนใครที่ไปทำคอนเทนต์ด้วยบ้างไหม
อ๋อ ก็มีมีพูดพูดชวนชวนไว้ครับ แต่ว่าเขาก็เขาก็ติดงานกันหมดใช่
แสดงว่าคุณ PERSES ไม่มี guest
ก็น่าเสียดาย
ไม่ทราบ
ไม่ทราบรอไปลุ้นครับ
รอดูครับ
แล้วจริงๆอาจจะอยาก spoil หรือเปล่า
ฮะ
อาจจะอยาก spoil หรือเปล่า
ไม่นะครับ
ใกล้แล้วเนาะ
ไม่เลยเพราะมีกฎเขามีกฎชัดเจนว่าห้ามพูด เขาไล่เขาเขียนเป็นข้อข้อมาเลยว่า
พูดจริงครับ
เดี๋ยวไม่สนุก
เรื่องจริง
ใช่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 
เขามีบทมีบทลงโทษยังไง
ปรับเงินครับ
ปรับเงิน
ของพี่ตังเลย
อุ้ยมูลค่า
ไม่มีเหมือนกัน
ยะกว่า
ล่าสุดไปซื้อข้าวผมไม่มีตังค์จ่ายผมต้องให้ผู้จัดการออกให้ก่อน
อ้าว
ครับ
เอออันนี้คือแผนเราแผนเรา
แผนเราครับ
ก็คือไม่พกทั้งเงินสดแล้วก็ไม่
ไม่มีครับเรามีผู้จัดการอยู่ใกล้ตัวครับผม
อันนี้คือปักกี้ก็คือโดนมาแล้วเหมือนกันที่ยิ้มยิ้ม
อะไรนะครับ
ที่โดนจ่ายให้พี่จักรมาแล้ว
อ๋อ
ก็สงสาร
โอ้ยชีพูดไม่ค่อยได้เลยสงสารอะ
ยังยังไม่โดนยังไม่โดนครับ
ก็เกิดเกิดอย่างนี้เลยอ่ะสงสารอย่าให้น้องพูดเยอะเลยครับกลัวมันจะอักเสบ
กัดฟันพูดมากครับผม
อ่ะช่วงนี้งานกันแน่นๆมากเลยนะเราแบบว่ามีความแบบต้องอีกเวลาไปซ้อมอะไรยังไงบ้างไหมอ่ะเพราะว่าเราขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าบนเวทีเราจัดเต็ม
ไม่ถึงซ้อมคอนเสิร์ตเหรอครับ
ใช่
ยังยังยังไม่เริ่มเลยครับ
ครับผมแบบว่าเหมือนตอนนี้ยังอยู่ใน process การแบบว่าการวางแผนทั้งทีม choreograph ทีมดนตรีอะไรเงี้ยครับผมเตรียมตัวทุกอย่างอยู่เพราะว่าจะได้ซ้อมทีเดียวแล้วก็ยิงยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่บอกได้เลยว่าคนที่มา produce เพลงให้เนี่ย
นี่นะ
สุดๆ
ดูอยากพูดนะดูอยากพูด
พอพอพอ
เอาไหม
ไม่เอาอ่ะโอ้ยแมวได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวดูดเสียงตรงนี้ออก
ได้นะครับโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมต้องผมต้องไอ้นี่ผมต้องช้อปปิ้งครับไม่เอาเดี๋ยวไม่มีเงินช้อปปิ้งมันต้องซื้อไอ้นี่ด้วยอะช่วงนี้แบบเงินใช้เยอะ
ครับผม
อย่างช่วงเนี้ยเดินสายทุกวันเราขึ้น stage แบบว่าเตรียมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโชว์ไปแต่ stage อย่างเงี้ยเราแบบเอ๊ะเราจะกลัวไหมว่าพอถึงคอนเสิร์ตแล้วเราจะต้องคิดอะไรที่มันแปลกไปยิ่ง กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเอาจริง ก็กังวลเพราะว่าด้วยความที่พวกเรา PERSES แบบเราเปลี่ยน blocking กันบ่อยมาก อย่างอย่างงานต่างๆที่ผ่านมาเรามีดู plan ดู plan งานแล้วก็วางแผนวางแผนกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเป็นคอนเสิร์ตพวกเราครั้งแรกเนี่ยก็รับรองว่าแปลกใหม่แน่นอนแล้วไม่ใช่แค่พวกเราคิดกันเองเรามีทีม choreograph แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังมาช่วยกันคิดเต็มที่เลยครับ
ก็เรียกว่าไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ความพิเศษ
จัดหนักแน่นอนครับ
ปีนี้คือคอนเสิร์ตแน่นแล้วโชว์แน่นแล้วอะไรเงี้ยเราจะมีแบบว่าน้องๆมีเกณฑ์ไปทำอย่างอื่นบ้างไหมซีรีส์ซีรีส์หนัง
อุ้ย
อ๋อ อยากมีจังเลย
ต้องรอโอกาส
ไม่ได้เลยจริง
นะครับ
ไม่เพราะว่า
อะไรนะ
ติดต่อ
ไม่ติดต่อมาได้แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นแบบช่วงที่เราต้องโฟกัสคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องโฟกัสแบบว่าวงซะส่วนใหญ่ก็เลยแบบว่า แต่ว่าปีหน้าไม่แต่ว่าปีหน้าเหมือนค่ายบอกว่าอยากให้เริ่มรับมากขึ้นแล้ว
ใช่
เพราะจริงๆอ่ะจริงๆมีติดต่อติดต่อมาเยอะมาก
เขาติดต่อพี่เมย์กับพี่จักร
ผม เพราะว่า
เรามันตัวท็อปอยู่แล้ว
ดี เอ็น เอ ความเป็นดาราเนี่ยมันสูงมาก จริงๆเพราะเราแบบเราพร้อมที่จะเป็นดาราแล้วครับ
เขา
อยากอยู่ในสปอตไลท์
แล้วค่ายบอกว่าอะไรบ้างแล้วค่าย
อะไรครับ
เขาติดต่อ
บอกว่ายังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องฉายแสงครับผม ผมรออยู่เลยครับ
เออดี
พี่จักรนะคะพี่จักรมีแบบว่าติดต่อมีใครติดต่อมาแบบบ้างไหมอะไร
ครับ จริง ๆ ก็มีบ้างครับผมแบบว่าทั้งแบบว่าไปเล่น เอ็ม วี กับไปลองแสดงดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ส่วนใหญ่เรื่องเวลาล้วนๆเลยพี่ เพราะว่านี่แหละครับคอนเสิร์ตแล้วก็งานต่างๆรวมถึงงานเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราอยากไหมคะอยากแบบว่าไปแบบว่าทางการแสดงบ้างไหม
อะไรนะครับ
พร้อมไปเป็นพระเอกแบบว่าซีรีส์ซีรีส์
เฮ้ยพร้อมครับ ยินดีมากๆ อยากลองอยากแบบว่าเป็นจริงๆเป็นสิ่งที่ชอบตั้งแต่ตอนเข้ามาทำที่อ่าทำที่นี่อยู่แล้ว
ความฝันเขาอยู่แล้ว
ใช่ความฝันผมเริ่มอยากเป็นนักแสดงครับผม
นะคะน้องปาล์มล่ะคะเราเรียนมาตรงนี้ด้วยเนาะใช่ไหม
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างมีไหมมีติดต่อมามีสนใจอะไรบ้างไหมคะ
ที่จริงก็น่าจะเรื่องเวลาเหมือนกันแหละครับเพราะด้วยความที่แบบช่วงนี้เราก็โฟกัสวงมากขึ้น แล้วก็เรื่องคอนเสิร์ตด้วยก็อาจจะเป็นแบบช่วงหลังคอนเสิร์ตไปก็อาจจะแบบมีทำอย่างอื่นมากขึ้นที่แบบตัวเองสนใจมากขึ้นครับ
ก็คือหลังคอนเสิร์ตปุ๊บติดต่อมาได้เลยพร้อม
ได้ครับ
นะคะพี่เนยล่ะพี่เนย
จริงผมว่าติดต่อเข้ามาก่อนก็ได้ครับผมแล้วค่อยคุยคิวกันทีหลัง
ใช่ใช่ใช่จองล่วงหน้าเป็นปีก็ได้เนาะ
ใช่ครับผมพวกเราห้าคนคือพร้อมกันหมด
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าแบบว่าเป็นหนุ่มฮอตนะต้องติดต่อข้ามปีนิดนึงแต่พี่เนยก็คือช่วงนี้เดี๋ยวใกล้พวกงานแฟชั่นแล้วคุณเป็นยังไงบ้างคะปีนี้
โอ้จริงๆก็มีแบบว่าดูดูไว้แต่ว่าตารางหลักๆ คือมีงานแบบของวงอยู่แล้วครับผมก็เลยอาจจะแบบก็คือติดงานวงเอางานวงไว้ก่อน
โถฉายแสงเลยดิ
ใช่แต่
เรียกว่าแฟชั่นโชว์ปีนี้อาจจะไม่เห็นมีแต่ว่าดูได้ตาม stage ทั่วไป
ใช่ใช่ครับ
โอ้แฟนๆร้องไห้เลยนะแฟนๆรอเข้าดูแฟชั่นเนี่ย
ครับผมก็จริงๆก็ เป็นเรื่องคิวแหละครับจริงก็อยากเดินเหมือนกันก็ถ้าคิวได้ก็อยากไปฮะครับ
งั้นก็เรียกว่าแสดงว่าแบบปลายปีนี้ปลายปลายปีนี้ก็คือเจอ PERSES ได้ทุกเวทีแน่นอน
ครับสัปดาห์หนังสือก็เจอได้นะครับ
สองหนังสือก็ไป
ใช่
อันนั้นฝากเลยค่ะฝาก
ฝาก
ค่ะฝาก
ครับผมก็อ่าตอนนี้บัตร PERSES ของพวกเรา PERSES Into the Outerland sold out เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนที่กดบัตรได้ก็ยินดีด้วยแล้วก็มาเจอมาสนุกกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ Thunderdome นะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่ยังไม่ได้บัตรก็ โชว์ให้ค่ายผมค่ายผมเห็นเลยแบบช่วยกันบิวช่วยกันบิวจะได้มีรอบสองเพราะอยากให้มีมากๆอยากให้ทุกคนที่แบบแบบว่าเป็นคอแฟนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้มาดูพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับผมก็ ฝากด้วยครับผมฝาก PERSES ด้วยครับ
ขอแฮชแท็กใหม่เลยนะครับช่วยกันบิว
เฮ้ยแฮชแท็กมาเลย
ไปตั้งเลย
ขึ้นแฮชแท็กใหม่ขึ้นมาเลย เอาให้อันดับหนึ่งเหมือนวันนี้
เขาจะได้เห็นใช่
ให้เห็นว่าเอ้ยอยากไปจริง
มี potential
พอแล้วมันเจ็บมันเจ็บ
จริงจริงๆเราอ้อนอยู่นะอ้อนแฟนๆอยู่นะบอกว่าจะได้มีแบบรอบสองรอบสาม
เรามาแล้วเลย ที่ต้องบิว
อ้อนนะลูกอ้อน
บิวสุดๆเลยเพราะว่าหนึ่งถึงสองวันนี้มันแต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังตัดสินใจ ผู้ใหญ่กำลังแบบบอร์ดบริหารกำลังแบบร้อนเป็นไฟ เราต้องแบบว่าละอยากไปเปิดรอบสองทุกคนต้องแปะแฮชแท็กไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เรียกร้องคือขอ
มันละเอียด
ใช่แล้ว
ขอคอน
อ่อนมาก
พวกผมอ่ะ
รอบสอง PERSES
พวกผมพร้อมที่จะสนับสนุนทุกคนอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องของแบบการที่ผมสนับสนุนแฟนคลับให้บิวละอืม
ใช้แท็กอะไรดีคะสำหรับการเรียกร้องครั้งนี้
ๆวิ
อุ๊ย
อุ้ย
ยังไม่รู้เลย
ชิบหายแล้วอะไรวะ
เออต้องสร้างแล้วล่ะต้องสร้าง
ขอขอไปนั่งก่อนแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นอีกทีหนึ่ง
พี่ไม่ฟังพี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่บอกเลย
ใช่
เดี๋ยวพี่ก็อยู่
ใครมีใครมีไอเดียดีๆก็เสนอเสนอมาได้นะครับผม
พี่เล่นอยู่เอ็กอะ
ใครมีไอเดียก็เสนอเข้ามาได้นะครับผม
ใช่ครับ เออ
เพราะว่าพวกเราซ้อมกันเป็นเดือนเราก็ไม่ได้อยากเล่นรอบเดียวขนาดนั้น
ใช่
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าได้เปิดโอกาสให้เพื่อน T-Pop ได้มาด้วย ทุกคนเลยครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ